ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ไปหาแม่เบนก่อนอยู่หรือเปล่า แม่เบน แม่เบน อยู่หรือเปล่าคะ อย่าเห่า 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 มันสิเข้ากล้อง เอาคุณยาย อ่ะ เอาเสื้อมาให้ มาลองใส่ดูสิตัวข้างบนน่ะ เขาอยากให้เจ้าใส่ดูตัวข้างบน ไอ้ไปแก้นี่ออกเลย นู่น คนบ่ทำงาน มาเอาลักเอาคลิปคนตามหลัง
เสื้อ
ก็ลองเอาอะไรมาให้หลานชาย
โอ้ โอ้
เออ นั่นละ เอาไปลองดูใส่ได้ปะ อยากเบิ่งอ่ะ
อยากเบิ่งคนปะ ใส่
ใส่
อยากอีหยัง
ไม่ใช่เบน เอาอยู่กันตั้งนานยังไม่มาสัมภาษณ์กันบอก
ยังไม่มาสัมภาษณ์
โอ้ ตายแล้วอยู่ใกล้ๆก็บอกมาเอาคลิป
มาเอาคลิปมาดาม
เอาทำไมมาดามไม่คนดัง
ดัง เพราะว่านี่
ไปไหมวันศุกร์อะ
ไป
ไปนอนพูดได้
แมน ไปนอน เขาให้ชวนป้ารองอยู่
ไม่ต้องชวนออกไปอยู่แล้ว
เพราะว่าชวนป้ารองด้วยนะ ไปรถเพอ
รถนาทีไม่ใช่เหรอ
ก็ไปนี่แหละ
หรือรถเจ้าบ่
ไม่ได้ไปนะ รถน่ะไม่ได้ไป
เจ้าจะไปรถใคร
รถนาทีก็ไปน้ำเดียวนั่นแหละ
แล้วมันมีสองคันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ด้วย
เอาไปสิเดี๋ยวมาฝากนะ กระสอบนึงนะ
โอ้ กระสอบหนึ่ง อย่าให้เขาเบิดได้ ค่อยจะเอาไปให้เจ้านายค่อยที่สมุทรสงครามพร้อมเด้อ
นี่ยังอยู่บนโต๊ะอันนี้
ยังเยอะ
ฮะ บ่ เจ้าต้องลดหุ่น แต่มันซิ่งนะ เอาไหม
เออ สวย
เอาปะ
เออ แต่ก็สวย
พอดี ค่อยเบิ่งเจ้าแล้ว ค่อยเลือกให้แล้วกับแม่พีนะ
ขี้พุงลด
เจ้าก็แค่พุงเฉยๆ เนาะ
ก็ไป เพราะว่า
สวยโห ถือคือเจ้าแล้ว
เหมือนอันนี้เลย
ไม่ เจ้าต้องกิน ถ้าเจ้าอยากลดบ่ กินซามาดิพิษ เรื่องจริงอันนี้ ไม่ได้เกี่ยวเลย ซามาดิพิษนะ
ป้ารองไม่อ้วน
เออ
บอกแล้วโน่นได้สูงมาแล้ว แล้วมันก็สนุกอะ
อันนี้
เป็นจังใดคุณยาย สบายดีบ่
เพราะว่าเขาบอกแน่แล้ว ป้าแตนแถลงแล้วเมื่อเช้า ป้ารอง ว่าองค์ปู่น่ะจะอยู่กับเราน่ะ เดือนเดียว
ก็ไม่เป็นไรดอก
คือเดือน
ก็ไปตรงที่
ไปแล้ว
เอ้า อิหยังวะ
ย้าย ย้าย
ก็ไม่เป็นไร ย่าอาชิก็ไปตรงที่เขาไม่อันนี้เรา ให้เพิ่นไปอยู่สบายเนาะย่าเนาะ เออ อยู่นี่มันมีเรื่องก็ไม่ต้องให้เพิ่นอยู่ดอก
ไปอยู่
แต่ว่า
ไปอยู่ตรงที่มันสบายใจเพิ่นผู้เห็นด้วย
แต่ว่าเรายังดีอยู่นะป้ารอง แต่สงสารเด็กที่เขาจะไม่ได้รำ
ก็ไปรำนู่นแหละ เดี๋ยวเขาจะมีรถจัดรำอยู่
รถจัดรำก็เขาไม่มีที่รถไปนั่นแหละ เด็กเขาก็จะไม่มีรายได้
เขาจะมีทัวร์ต่อไปนะคะ เขาจะมีทัวร์เอาเราไปรำ
เหรอ
รถทัวร์เดี๋ยวถ้านั่นนะเพื่อนก็จะจัดแล้วก็เอาเด็กน้อยไป
อ๋อ
เห็นได้ยินข่าวว่าจะจัดรถทัวร์มารับนางรำไป
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์นี่แหละ ทุกเสาร์อาทิตย์ เห็นพูดอะในนั่นอะ มีคนพูด FC
ไอ้เบนซ์ แค่มันโปโหนะคะ
เจ้าก็ดึงขึ้น เฮ็ดเอวลอยนะ
เราก็ดูสวยอยู่นะเบนซ์
สวย สวยเลย
แต่ว่า
ไม่ ไม่ พอดีเจ้านี่งาม
แต่ว่ามันแบบอันนั้น
งามนี่
แขนมัน
เสื้อที่ยายเอามาให้แม่เบนน่ะนี่ เพราะว่าเหมาะกับแม่เบน
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งแล้ว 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 เบิ่งอีก ยังเว้ากันเลยกับแม่พีน่ะ เออ อันนี้ก็ให้เบนไป
ขอบคุณค่ะ
มันถูกแล้วนี่เจ้าก็ ตอนนี้เจ้าคลอดลูกใหม่มันก็เป็นแบบนั้นแหละเนาะ
แต่นานไปเดี๋ยวมันก็
นานไปเจ้าก็
เดี๋ยวมันก็แวบเอง
เออ
เดี๋ยวมันก็แวบลง
ขนาดค่อย 80
คุยเรื่องแถลง
คุยเรื่องแถลง ป้าแถลงแล้วเมื่อเช้าว่า
ว่า
จะได้ย้ายองค์ปู่ไปแล้ว เพราะว่าเขาให้อยู่เดือนที่ 2 แล้วนี่เนาะ เมื่อว่าเขาให้ย้ายภายใน 30 วัน แล้วก็เราก็ขอ
ขออุทธรณ์บ่
อุทธรณ์ แล้วก็จะอยู่ในอีก 1 เดือน แล้วก็คือต้องย้ายแล้ว ต้องย้ายแล้ว แต่ว่าวันไหนเราก็ยังไม่รู้ว่าจะวันไหน
สถานที่เสียก่อนแล้วเนาะ
เขาเตรียมแล้วละมั้ง เขาวัดเรียบร้อยแล้วละมั้ง
เพราะว่าแต่ว่าวันไหนเราก็ยังไม่รู้ แต่ว่าที่แน่ๆนะคือจะอยู่กับเรานะเดือนหนึ่งปู่นะ จะอยู่กับพวกเรานะอีกเดือนนี้แหละ เดือนนี้แหละ
พาโปโหนะไปเอาโอะนะแม่เบน
มันก็คือ
ไม่เป็นไรดอก
คือหมด
มันหายใจไปได้อยู่
แต่ว่าเมื่อเช้าเห็นป้าแถลงย่าก็ยังสงสาร
คอยใจแน่อยู่
คอยใจ เพราะว่า
เออ เด็กน้อยก็ไม่ได้รำก็ไม่ได้รายได้
แทบน้ำตา
ก็จะเอ็นเดอร์แล้วเฮาก็จำเป็นเนาะ
ที่มันไม่มีรายได้นี่ก็มันมีแต่คนวุ่นวายนี่แหละ ก็ให้เพิ่นไปอยู่ที่สบายใจซะ ยายก็เห็นด้วย
ไปอยู่หม่อง
เออ แม่เอฟซีว่า
ได้อันนั้น มันจะสบายเนาะ
เออ มัน
ก็เว้าเผื่อ
ก็สบายนะ เออ ถ้าไปนู่นแล้วยังมีคนแขวะคนนั้นก็แสดงว่าคนนั้นน่ะบาปหนา ขนาดไปอยู่ที่เขาแล้วก็ยังไปแขวะเขาน่ะ
เออ
เออ
ไปอยู่มองได้สนด
ไปอยู่มองที่ถูกต้องแล้วก็
ได้สนด
อยู่ตรงนี้มันมีปัญหานะ ก็ย้ายไปอยู่ที่มันสบายใจเถอะนะ
ไม่ได้สนด ไม่ได้ สปก. พลดินป่าสงวนทั้งหมดแถวนี้นะ
ทำอะไรก็
แต่
ทำอะไรก็ผิด ทำอะไรก็ผิด
มันปกนามันนั่น
ไม่ได้ปกยาย
เราก็ตามไปลำคือเก่านั่นแหละ เออ
ฮะ แต่เด็กน้อยนะมันลำบากอยู่ ไม่ได้ก็อยู่ตามยถากรรมนี่แหละมัน
ก็อย่าดอก ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เมื่อก่อนเราก็อยู่ได้ อยู่ตามภาษานี่แหละ
เออ แต่ก่อนเฮาก็ไม่ฟ้อนได้
บ่ได้ลำเราก็อยู่ได้อยู่ แต่ว่า
เฮาก็อยู่ตามสถาน
เอาให้ที่สบายใจก็พอ ยายว่านะ แม้ FC บางคนเขาบอกว่าทำไมต้องพูดว่าไปโลด เอาก็ไปโลดแล้ว
บ่แล้วแต่ใจ
ก็ต้องเอาไปโลดแล้ว เพราะว่าอันเอาไปที่มันถูกต้อง แล้วจะให้อยู่นี่ก็โจมตีตลอด
นี่ก็มันเหลืองลาวมัน
เรื่องราวมันไม่หยุดไม่หย่อน ยายก็บอกว่าเอาไปโลดหันตัว เออ พัดจะให้ยายว่าจังใด ยายว่า
เออ
เออ ถ้าว่ายายว่าผิด มันบ่ผิดแล้ว แนวใดเพิ่นก็สิเอาไปอยู่
เอ๊ะ เพิ่นยังว่าอยู่นี่นะมันเป็นดินป่าสงวนป่าเพิ่นเลย แล้วเขาก็
มันยาก
เหลืองลาวมัน
มันยาก
นี่นั่นเยอะมากมาย อะไรมันก็
อันโน้นอันนี้มันออกจากกกอกไปเหอะ
สบายใจแล้วก็ เออาแต่พ้นแผ่นดินเขามี
เฮ
สปก. มีโฉนด
มีโฉนดถูกต้อง ไปที่มันถูกต้องเถอะนะ
ป่าสงวน
ถ้าไม่ถูกต้องมันก็วุ่นวายแนวนี้แหละคุณยาย ยายว่าน่ะ เออ
แต่เฮาเอฝึกมันก็ยังได้นั้น เห็นไปถ่ายคลิปถ่ายผลือกับ
ลำบาก
อีหละ
มันลำบากนี่ละ ยายก็บอกว่าไปโลด ยายก็พูดอย่างนี้แล้วก็พูดจริง
ยายก็ไม่ได้เว้า เว้าความจริงนี่แหละ
ก็ว่าความจริง เออ ถ้าเอาอยู่แล้วมันจะอยู่ได้ไหม ก็มีคน
เออ ไม่ มันก็ปั่นป่วนอยู่นี่
ปั่นป่วนอยู่แบบนี้ก็ไปที่สบายพู้นแหล้ว เรื่องอะไร เออ ยายก็ว่าจังซี่แล้ว ยายว่า
เนี่ย ยายนี่เชียวมันไปไม่ได้ดอก บ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็
ก็ไม่เลย ไม่แน่ดอกคุณยาย บางทีลุงมารับไปเที่ยวแล้วก็กลับก็ได้เนาะ แม่เบน
เออ ไปเที่ยว ไปเบิ่งไปชมจะได้อยู่
เราก็ไปนู่นไปนี่ ไม่นอนก็กลับมา ก็ไม่เป็นไร
เฮาผัดบ้านเกิดเมืองนอนเฮาอยู่นี่เฮาก็สู้ เป็นเรื่องก็สู้อยู่นี่
ยายก็แกว่งเปนะ แกว่งเปหลานค่ะ นี่ นี่ นี่
บีเอ็ม
เอา มันละตกแล้วนะ หาแม่ก็ไปเอานะแม่หา
โอ้ย ย่านแต่หลานตกแท้เนาะ ที่ไปเอาหำแล้วชะคำบอกอากะลำไรอยู่หั่นน่ะ
ตุ่มลงหั่นน่ะแล้วล่ะ
เออ หิวเอาออกมา
ไปเพราะว่าเราเอาหาเสียยาอยู่ได้นี่ ศูนย์อยู่ปุโกยปุสารอยู่
ปุโกยปุสาร
ไปเบิ่งแม่หั่นน่ะ
อยากกินแกงหวายอยู่ หากบ่มีไผแกงให้กิน
โยกเพิ่นเลยได้เกละโยดเข้าได้ โชว์แม่โซดาอยู่ แม่โซดามาน้ำข้าวนำกันแล้วมาเอาคลิปเด้อว่ะ
เออ แล้วจุดตัวค่อยมาพุ้นช่างเอา ช่างไป
เดือน 7 พุ้น
เออ
ละน้ำนะ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
เดี๋ยวลองครับ นี่ ได้ลองครับ สวัสดีครับ
อุ้ย อุ้ย บอกผม ผมเอ้ย ผมเอ้ย